วันนี้พบกับกันในเกม Mahjong Pretty Girls Battle นะครับ วันนี้เราจะมาโชว์กากกันนะครับ เอ่อเฮ้ย continue มีด้วย โอ้ อันเก่าฮะ ไม่อะ เราจะ เราจะเล่นใหม่ฮะ
大丈夫そうよね。
เซอร์อยู่ อืมเราจะเล่นเนี่ยเอ่อ อายาเมะนะครับ
クオリティの高い仕事をしなさい。
ส่วนคอมอะ ก็มีสามตัว random อะ อืมโอ้ อืม อืม เรามีอะไรมั่ง สามเจ็ดอืมแปดแปดเจ็ดโอ้โห เอ่อทิ้งหนึ่ง เอ่ออาจจะน่าเบื่อนะครับอืม อืม มาพาดาพาด เรามาโชว์กากันนะครับอืม ทิ้งสามฮะทิ้งสาม เอ่อทิ้งมา เออ ทิ้งเก้า เราเชื่อว่ามันไม่ได้ใช้อะได้เจ็ดมาทิ้งสี่อะ อ่า ทิ้งไปทิ้งไปไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ทิ้งไปก่อนนะฮะ เออฮะ เออ เออ ยังไม่ได้ใช้อะ
話し合わないとさ。
เอา ลิจีอะ เอาโอ้ยโอ้ยน่าทิ้งสามเลยเอา โอ้เสียดายมาก โอ้ย โอ้สองทิ้งไปฮะไม่ได้ใช้ อะต้องระวังฮะ อันนี้ลิจิลอยตัวดึงฮะโอ้ย นกไผ่ไปอีกละ แปดอะแปดไม่มีอะทิ้งไป เออเอา action อะในหกอะ คอลิจิลิจิทิ้งอะไรดี เจ็ดยังไม่มี ทิ้งเจ็ดสองตัวเลย เออ มีใครทิ้งเจ็ดไหนเลยเราเสี่ยงอะ
いいのよいいのよい。
เสี่ยงอะอ๋อยัง อ้าวเราได้ฮะ ลงละ
いや、待ってあげない。
เออ เออกินน้ำวาสนากินน้ำครับ
私のこと好きよね。
โอเคโอ้หกพันสี่ร้อย โอ้รัวเลย อืมหือ เล่นอะไรดีเนี่ย ทิ้งมังกรขาว โอ้ ทิ้งนี่กันนะ ทิ้งมังกรแดง นี่สาม อย่าอย่าเพิ่งเรียกดีกว่า ทิ้งเจ็ดฮะไม่ได้เล่น เอออืม ไม่ฮะมีสองสามสี่ทิ้งไปเลยฮะ ไม่ไม่ไม่ นี่หกไม่ตัว โอ้ นี่ ไม่ฮะ ไม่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 เอาไม่เอา ไปไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
なんか面白そうです。
เอาลิจิ เดี๋ยวสิครับ เจ็ดไม่ไม่ไม่ ผมไม่ขึ้นมือเลย ไม่ไม่ ดู ตอนนี้พยายามอย่าทิ้งมั่วนะ เราจะโดนได้โอ้โห หายไปก่อนนะ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ ไม่ขึ้นมือเลยดองกันไว้ยังไงครับ ไม่ขึ้นอีกแล้ว จบฮะ เสียไปหนึ่งพันแต้มเก็บไหมเก็บไหม เออ สี่แปด ทิ้งทิ้งทิศฮะ
感謝しなさい。
ปง เอาทิ้งตัวเดิมฮะ เอาทิ้งมังกรขาว อืม สี่ทิ้งมังกรแดงต่อเลยครับ สอง ทิ้งสี่ฮะ ทิ้งตะวันตก ห้าสามสี่ทิ้งแปด อืม ทิ้งตะวันตกอีก เลขเก้า ทิ้งแปด ไม่เป็นไรทิ้งนะ
感謝しなさい。
เอาปง เจ็ด ไม่เอาเรามีอยู่ กู้ได้หนึ่ง ทิ้งสี่กับห้าไปนะ อืม อย่า อืมจะได้
え？
ปงอ้าว โอ้โดนฆ่า โอ้ย โดนข้ามตาไปเฉยเลย เออ ซูโม่
あいつら、マジ往生際悪くてうぜえんだけど。
โอ้ย โอ้ยยังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะแต่คะแนนตามไปอีกสองพันโอ้ย ผมผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะได้พื้นฐานนะ โอ้ยทิ้งทิศอะไม่ชอบเล่นทิศ ทิศใต้ทิ้งไป เออแปดเหรอ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าโอเก้ามาสองแล้วโอเคได้คู่แล้ว อ่าต่อไปทิ้งแปดฮะ สี่ รอรอรอสองหรือห้า โอ้ย ยังไม่ใช่ ทิ้งนี่แล้วกันนะ <laughs> ไม่ต่างกันเท่าไหร่ โอ้โหได้ห้า action นะ ลิจิ เราเราจะรอหกฮะ
よよいのよい。
รอหกอีกตัวฮะ ลิจิ รอหกตัว มาสิครับ ทิ้งมาทิ้งมา อย่าเก็บกันไว้ทิ้งมาเร็วโอ้ หือเก้าโอเคร่นได้อยู่
いや、待ってあげない。ちょ、
ลง
冗談じゃない。こんなもの。私のこと好きよね。
double ได้มาสองพันหกฮะโอ้ โอ้ยนำไปเจ็ดพันนะ โอเคฮะ ม เราไปก่อนนะอืมทิศมีครบอะทิ้งที่ใต้ก่อนนะ เอออย่าพึ่งดีกว่า อ่า ทิ้งมังกรขาวไปก่อน สาม อ่า เลขาอะเราทิ้งก่อน รอไปก่อนนะ เรารอ เพราะว่า
いいから来なさい。
ป้อง จากนั้นเรื่องทิศอีกหนึ่งตัว เอ่ม เฮียโอ้
話し合わないってば。
อ้าวอุ้มประกาศลิเจียโคตรเร็วเลย แย่แล้วสิเราจะรอดไหมเนี่ย
いいから来なさい。
ตอนนี้เล่นมัวแล้วไม่รู้ไปยังไงแล้ว เออ เออ ทิ้งอะไรดีอะ ทิ้งทิ้งห้า อืม อืม โอ้แปดโอ้ โอ้ถ้ามีแปดแต่แรกก็อืม โอ้ โอ้ย จะมีโอกาสได้หกใบไหมเนี่ย เสี่ยงดวงดูครับ
ドキドキチャージ。
เออ เออ ไปแล้วมั่วแล้วตอนนี้เราต้องเอาตัวรอดนะฮะ อืม ลงเอายังได้อยู่อะโอ้
いいよ、待ってあげない。
เกือบไม่ได้แล้ว
私のこと好きよね。
อืม ห้าสามพันเจ็ดอะ ยังไม่จบโอ้ เราไปก่อนครับ เรามีตองห้า แปดอืม ห้าสองสามเจ็ดทิ้งพิษไปก่อนอะ อืม โอเค เอาเจ็ดฮะ อืม แปด เอ่อ ทิ้งเอาอะไรกันนะอืม อืม
話し合わないってば。
เราลิอืมลิจีเร็วจริง เอ่อ เพิ่งประกาศดีกว่า เอ่ม เอ่อ ไม่มีอะไรขึ้นเลยอะ โอ้ มา โอ้ยใกล้จะหมดแล้ว ไม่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 
いいから来なさい。
คือว่าเราเล่นไป สี่ โอ้ เราห้องกันไว้เต็มเลยอะ อ่า เรายังรอตัวเดียวเท่ากันนะฮะเลยได้คะแนนอยู่ อืม สามสี่แปดเก้าหนึ่งสองแปดเก้าสามสี่หก สงสัยต้องเล่นเรียงโอ เออ สองสามสี่ อืม อืม
話し合わないってば。
โอ้ยเร็วจุง สองสองสามสี่ เอ่อ รอเล่นเจ็ดอะรอเจ็ดอย่างเดียวอะตอนนี้ โอ้ action นะเราก็ลิจิมั้งอะ
よよいのよい。
รอเจ็ดกลมอะ <laughs> เรียกว่าอะไรสักอย่างอะ จำไม่ได้ครับ เฮ้ย เอาลงเอาได้แล้วเหรอ เอาลงเอาไม่ใช่เจ็ดกลมบ่โอ้เจ็ด
いや、待ってあげない。冗談じゃない、こんなもの。
สอง ฮ่าฮ่าฮ่า
私のこと好きよね。
สองพันนี่ก็ วันดับเบิล เออ โอ้อืม อืม ทิ้งเทสไปก่อนนะ เออ หนึ่งสี่สี่หกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้าทิ้งก่อนขาว เออ หกหกโอ้ โอเค โอเคอ้าค่อยๆเก็บอืม อืม ทิ้งหนึ่งกันนะ อืม อ่าทิ้งเก้า อืม สี่ สี่ อืม รู้สึกกดดันแบบแปลกๆอืม ไม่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 รีบไม่รีบ อืม โอ้ย ทิ้งเลยเนี่ย
話し合わないってば。
อ่าลิจิอีกแล้วอืม เออ อืม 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 ผ่านไปแล้ว อ่า action อะพอ อ่าถ้าทิ้งไป เออได้เจ็ดมาแปลว่าเราต้องรอเก้า เก้าโดนทิ้งไปแล้วหนึ่งสองสาม ทิ้งไปครบแล้ว เปลี่ยนตัวฮะ สองมีใครทิ้งยัง ยังฮะอ้าว เสกดวงอีกสักรอบ
よよいのよい。
เอ้อ ยิงได้สี่มีอีกตัวก็ ง่ายขึ้นนะผมว่า แต่มันไม่มีสี่แล้วนี่สิ อ้าวออกมารอบสุดท้ายพอดีอะโอ้ตัวสุดท้าย
もうなっていけない。冗談じゃない、こんなも
โอ้โห
の。私のこと、いいよね。
เก้าพันหกแล้ว อืม ยังไม่จบอีกครับอืม นานจังเลย อืม สี่เจ็ดมา เอาทิ้งเหรียญไปก่อน อืม เจ็ดมาอีกแล้ว อืมเก็บไป อืม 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 อ่ะลองดูลองดู
いいから来なさい。
อืม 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 จะได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้
え？
ป่องอ้าวโดน รู้สึกห้าไม่มีใครทิ้งเลยนะ เนี่ยรอตัวยากไปหรือเปล่าเอามีคนทิ้ง แต่อยู่ไกลไปเอาไม่ถึง มันชี้ไม่ได้เอา เวลา เล่นไม่ได้ อืม ได้สิบสามตัว มี ตัวนี้มีหกกับเจ็ด อืม โอ้ ไม่น่าพลาดเลย เก็บกันเยอะเกิน ไม่มีใครได้ฮะ จบเกมฮะ
どうでしょうか。
ชนะชนะตาแรกฮะ
お口に合いますか？
โอ้ เอ่ม ยังตัวละครยังไม่ปลดล็อกนะฮะ
いいのよ。恥ずかしがらなくて。
แต่โผล่มานี่ผมมาเยอะเลยฮะ เอาเอ่อแอปพลิเมนต์นะครับ ดูดิฮะ สาม time of first ยังไม่ปลดล็อก โอ้ยากเนี่ย ถ้าจะปลดล็อกตัวอื่น ใส่ต้องไปหาวิธีปลดล็อกมา ก่อนนะฮะ เดี๋ยวโอ้โหปลดล็อกไปโอ้โหแต่ละคน นะฮะ
うん。
วันนี้พอแค่นี้นะครับอ่าสวัสดีครับ
頑張る。